ในไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณวิริยาลาภพรหมรัตนารองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ IV Global จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่กอล์ฟค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้ปัจจัยต่างประเทศหลายเรื่องโดยเฉพาะ Debt Ceiling ก็น่าจะคลี่คลายไปบ้างแล้วเนี่ยนะครับ พอจะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นไทยให้ขยับขึ้นต่อได้อีกหรือเปล่าครับ
ก็คิดว่าน่าจะสนับสนุนไปบ้างเมื่อวานนี้แล้วนะคะ ก็เมื่อวานนี้เราบวกไปประมาณ 10 จุดเนี่ยก็มาจากปัจจัยเรื่องของ Debt Ceiling เป็นปัจจัยเด่นๆเลยนะคะ แต่ว่าในรอบของวันนี้น่าจะวนกลับมาที่ปัจจัยภายในมากกว่า เพราะว่าในรอบวันนี้เรามีปัจจัยภายในเป็นประเด็นหลักอะค่ะ อย่างเช่นเรื่องของตัวเลขส่งออกนำเข้าประจำเดือนเมษายนของไทยนะคะ
ครับ
เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะประกาศวันนี้ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของการประชุมของทางด้านการเมืองไทยอะค่ะ ที่พรรคร่วมรัฐบาล 8 พรรคจะมีการประชุมประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งตลาดก็จะโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งต่างๆ
ฮะ
แล้วก็เรื่องของตำแหน่งประธานสภารวมถึงความคาดหมายต่อการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นในวันพรุ่งนี้เราก็จะมีการประชุมกนง.ด้วย ซึ่งในรอบของการประชุมครั้งนี้ตลาดก็คาดหมายไปทางเดียวกันนะว่ากนง.น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก
ครับ
0.25% ดังนั้นโดยรวมของตลาดในรอบของวันนี้วันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ปัจจัยภายในเป็นหลักค่ะ
ค่ะ
อืม
เรามองสถานการณ์เวลาที่เห็นภาพของการเคลื่อนไหวในกรอบเนี่ยนะคะ เราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะ เพราะว่าปัจจัยต่างๆ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเป็นใจให้กับตลาดหุ้นไทยในการที่จะปรับตัวขึ้นแรงๆสักทีอะค่ะ
ก็มองว่ายังเป็นลักษณะของการแกว่งไซด์เวย์ค่อยๆไต่ระดับไปทางด้านบวกแต่ว่าไม่กว้างนะคะ แล้วก็กรอบวันนี้เราประเมินเอาไว้อยู่ที่ระดับกรอบบนเนี่ยก็คืออยู่ประมาณ 1,550 ถึงระดับประมาณ
ครับ
1,555 จุด แล้วก็กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณ
อืม
1,525 ไปถึง 1,555 จุดอะค่ะ แต่เพียงแต่ว่าตัวของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรา
ครับ
rebound กลับมาจากจุด low ประมาณ 1,490 อะเพราะว่าจากจุดนั้นเนี่ยคือประเด็นการเมืองบ้านเราก็ดูแบบคือสร้างความกังวลนะคะ แต่พอในรอบของการ rebound กลับขึ้นมาเนี่ยตลาดก็ยังคงเล่นเป็นกรอบ sideway แล้วก็ต้องไปติดตามเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เสถียรภาพมากกว่า เพราะว่าตราบใดก็ตามถ้ายังมีการจัดตั้งรัฐบาลที่ตลาดยังคาดหวังอยู่เนี่ยและยังไม่ได้เนี่ยตลาดก็จะดึงเม็ดเงินเกี่ยวกับเรื่องของ foreign fund flow ที่จะไหลกลับเข้าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจำกัดค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ในช่วงต้นปีเนี้ยเขาขายมาแล้วประมาณ
ครับ
92,000 ล้านนะคะ แล้วก็เดือนพฤษภาคมขายมาประมาณ 28,000 ล้าน แม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่เยอะแต่ว่ายังไม่เยอะที่สุดนะคะ เพราะประมาณมีนาคมก็ขายไปประมาณเกือบๆ 32,000 ล้านเหมือนกันค่ะ
อืม พอจะมีเงื่อนไขหรือว่า scenario ไหนไหมครับที่จะทำให้ตลาดหุ้นขึ้นไปได้สำหรับปัจจัยภายในประเทศหมายถึงขึ้นแรงๆกว่านี้ครับ
ขึ้นแรงๆกว่านี้อะคะก็เรื่องการเมืองเป็นหลักเลย เพราะว่าถ้าการเมืองเนี่ยสร้างความชัดเจนได้ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลทีนี้พอสร้างความชัดเจนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลก็จะต้องวนกลับไปดูที่นโยบายอีกอะค่ะ
อืม
ทีนี้พอเป็นนโยบายเนี่ยส่วนใหญ่ที่เหมือนกับที่เมื่อตอนปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคลังอะแล้วก็มีประเด็นเรื่องของการเก็บ
ครับ
Capital Gain Tax หรือว่าภาษี ของที่ได้ส่วนต่างจากราคาหุ้นนะคะ แล้วก็อีกการหนึ่งเรื่องของการปรับขึ้นภาษีนิติบุคคลเป็น 23% ไอ้พวกนี้มันก็ยังคงเป็นปัจจัยกดดันเซ็ตอยู่ดี ดังนั้นโดยรวมก็
อืม
โดยรวมตลาดจะชอบเรื่องของความมีเสถียรภาพของรัฐบาล
ครับ
แล้วก็จะชอบอะไรก็ตามที่ผลักดันให้บริษัทจดทะเบียนมีกำไรที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะเราแนะนำในช่วงจังหวะ Sideway up เนี่ยนะคะถึงแม้ว่ากรอบจะค่อนข้างจำกัดนี้วางกลยุทธ์การลงทุนให้กับนักลงทุนยังไงดีคะพี่กอล์ฟ
กรอบใหญ่ที่ก๊อฟยังประเมินแค่ว่าเซ็ตยังเป็นแค่การ rebound ระยะสั้นนะคะ แล้วก็ตลาดยังเป็นแค่
ค่ะ
sideway กรอบใหญ่เลยอ่ะก็คือในกรอบด้านบนประมาณ 1,580 จุด แล้วก็กรอบอยู่การแกว่งประมาณ 1,500 ถึง 1,580 ดังนั้นในลักษณะของการค่อยๆไต่ระดับไปทางด้านบวกเนี่ยถ้าคนมีต้นทุน ที่ค่อนข้างแพงหรือว่าได้ระดับต้นทุนอยู่แล้วอ่ะก็ต้องคิดว่าจะยอมขายเพื่อเล่นรอบหรือเปล่านะคะหรือว่าถ้าคนจะเก็งกำไรก็ต้องเก็งกำไรในหุ้นที่ได้ธีมที่ได้เป็นประโยชน์อ่ะอย่างเช่นเรื่องของกนง.จะปรับดอกเบี้ยก็หุ้นธนาคารขนาดใหญ่ได้ประโยชน์
ครับ
หรือว่าค่าเงินบาทที่อ่อนค่าจากดอลลาร์ที่แข็งค่าก็อันนี้ก็อาจจะเป็นธีมระยะสั้นนะคะ รวมถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองบ้านเราเนี่ยนโยบายของก้าวไกลที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านบวกกับพวกคาร์บอนเครดิตนะคะ EV ชิปอิเล็กทรอนิกส์นิคมอุตสาหกรรมแล้วก็พลังงานสะอาด แต่ว่าจะเป็นลบกับพวกโรงไฟฟ้ารับเหมา ICT กลุ่มทุนผูกขาดค้าปลีกโรงพยาบาลแล้วก็ขนส่งด้วยดังนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกกลุ่มให้ถูกนะคะ
ครับ ตรงนี้จากกรอบที่พี่ก๊อฟบอก 1,500 ถึง 1,580 อยู่ตรงกลางพอดีเลยถ้าใครอยากจะลงทุนเราแนะนำ top pick เป็นตัวไหนบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นในช่วงของ ที่แนะนำมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่ายังอยู่ใน paper ต่อก็จะเป็นกรุงไทยแบงก์เพราะว่าในวันพรุ่งนี้จะมีประชุมกนง.แล้วก็เขาเป็นแบงก์ที่ผลประกอบการออกมาเด่นในช่วงของไตรมาสหนึ่งนะคะ ก็จะได้ส่วนต่างจากอัตราดอกเบี้ย จากการปรับขึ้นดอกเบี้ยของกนง.ค่ะ แล้วก็จะมีทางด้านของตัวเถ้าแก่น้อย EKH BEM แล้วก็ WHA โดย WHA อาจจะมีความคาดหมายเป็นไปในเชิงบวกเกี่ยวกับเรื่องของการ rebalance ของเซ็ต50ในบ้านเรา แล้วก็ถูกคาดว่าตัว WHA เนี่ยอาจจะเข้าสู่ในเซ็ต50รอบนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะพี่กอล์ฟค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ